ร้านอาหารอินเดียค่ะ มันซูน ไปกัน วันนี้อาหารอินเดีย <laughs> แต่ละคนนั่งตักกันเต็มที่เลย
อินเตอร์เดีย
เออ
ไม่เสียหายต่อใคร
เพราะว่ามันเป็น <laughs> อะไรนะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์
อันนี้อย่าไปตักเค็มเกิน
อ๋อ
อร่อย
อร่อย
อันนี้อร่อย
อร่อยไง ต้องไง นั่นอร่อย กินอะไรก็อร่อยหมดถึงได้อ้วนน่ะ สองคนไปเอารอบที่สอง เดี๋ยวดูซิว่าตักอะไรมา ของเรายังไม่หมดจานแรก แต่อร่อยค่ะ ไม่ได้กินนานมานานแล้วอร่อยมากเลย จานที่สอง
ยังเรื่องเรา <laughs>
น่ากินมาก อร่อยอะนะ
ไม่ได้เท็กซัสมีป่ะ
นะ จานที่สองเป็นสลัดเนาะ อร่อย <laughs> จานที่สองของเราชอบกินหัวหอมมาก หัวหอมอร่อย
มันงัดขึ้นมาใช่ไหมเอาดอลลี่อเล็กเข้าไป
ไม่เอาไก่ ทุกคนจานที่สอง
พอมันลอยขึ้นมาสักประมาณขนาดนี้เอาดอก
รอบที่สาม รอบสุดท้ายเหรอ
รอบสุดท้ายไหวแล้ว
<laughs> รอบที่สามมากับขนมกุหลาบจาบูนกับไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้ คนนี้ก็รอบที่สาม อิ่มแล้วไม่หมด หมดไหม นี่ก็อิ่มแล้วไม่หมด ลูกชายมีของหวาน แล้วก็จบละมื้อนี้ มื้อนี้3คนค่ะ 60เหรียญ58เซนต์